ออกหมายจับสองตำรวจเอี่ยวคดีรีดเงินเว็บพนันหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน คดีนี้ตำรวจตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการร่วมกันเรียกรับเงินอย่างน้อยสิบห้านาย จากกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผย ความคืบหน้าในคดีกลุ่มตำรวจถูกกล่าวหาร่วมกับพลเรือน เรียกรับเงินจากผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทว่าเมื่อวานที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้ยื่นขอหมายจับตำรวจสิบสองนายพลเรือนหนึ่งคนกับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสอง ศาลพิจารณาแล้วออกหมายจับตำรวจให้สองนายพลเรือนหนึ่งคนพร้อมให้เหตุผลว่า ตำรวจในกลุ่มที่ไม่ออกหมายจับเพราะเห็นว่ามีที่อยู่มีข้อมูล ให้เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาได้และบางนายก็มีรายชื่ออยู่ในกลุ่มแรกที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนไปแล้วด้วยส่วนพลเรือนที่ถูกออกหมายจับเพิ่มก็เป็นคนในกลุ่มของนายบอยอยู่ระหว่างติดตามตัว ขณะที่การติดตามตัวนายบอยและภรรยาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ติดต่อมาหาบอกอยากจะมอบตัว ซึ่งได้แจ้งไปแล้วว่าสามารถมอบตัวได้ทุกเมื่อปัจจุบันทราบว่าอยู่ในสิงคโปร์ถ้าเขาอยากอยู่สิงคโปร์ก็ให้อยู่ไปเลยเต็มที่ ขังไว้ที่เกาะสิงคโปร์ทั้งคู่นั่นแหละและตนก็ได้ประสานกระทรวงการต่างประเทศ เพิกถอนหนังสือเดินทางของทั้งคู่แล้วทันทีที่ทั้งคู่เดินทางออกนอกสิงคโปร์ก็จะถูกควบคุมตัวทันที ส่วนกรณีของอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า ได้ส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรให้พนักงานสอบสวนแล้วแต่ตัวเองยังไม่ได้อ่านซึ่งหากอ่านตรวจสอบแล้วมีข้อสงสัยก็จะเรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมภายหลังรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุด้วยว่าคดีการเรียกรับเงินรวมวงเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท เกิดจากการไม่สมประโยชน์กันโดยก่อนหน้าที่จะมีการแจ้งความที่สภ.คูคตนายเป้ได้เข้ามาพบ เพื่อร้องเรียนเรื่องดังกล่าวจึงได้แนะนำว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็ให้ไปแจ้งความ สำหรับคดีนี้การสืบสวนสอบสวนมาจนถึงขณะนี้พบว่ามีตำรวจตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการร่วมกันเรียกรับเงินอย่างน้อยสิบห้านายด้วยกันพลเรือนรวมเป็นสี่คน ส่วนในตั้งต้นเว็บพนันออนไลน์ที่นายเป้เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญก็อยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนซึ่งสภ.แสนสุขชลบุรีเป็นเจ้าของคดีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้ระบุถึงกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้าร้องเรียนต่อสอท.กรณีอ้างว่าตำรวจสามนายในชุดทำงานคดีเรียกรับเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านมีประวัติก่อเหตุเรียกรับเงินจากคดี มาเก๊าแปดร้อยแปดสิบแปดด้วยว่าก็เป็นเรื่องที่ดีหากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นความจริงก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นลูกน้อง แต่หากตรวจสอบแล้วพบว่าไม่เป็นความจริงก็ไม่มีแนวคิดที่จะฟ้องกลับผู้ที่กล่าวหา พร้อมระบุว่าการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเรื่องที่ดีหรือแม้แต่การที่ตำรวจตรวจสอบตำรวจเจด้วยกันเองก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นประโยชน์ต่อประชาชน